สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ชาววัวนะครับเนาะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสกลับมาพบมาพ้อกันคือเก่าครับ ที่ช่องกุ้งเจริญทรัพย์วัวงาม อีสานใต้เนาะครับเนาะ ผมครับกุ้งเจริญทรัพย์รับหน้าที่บรรยายเช่นเคยนะครับเนาะ สิพาพี่พาน้องมาชมวัวงามๆแดงๆใหญ่ๆยักษ์ๆเครื่องบดโบด สูงร้อยหกสิบ ความสูงนะครับเด้อความหนาความลึกบ่ต้องเว้าถึง ที่สำคัญทอง CY ศูนย์เก้าหก ห้าเดือน สำหรับพี่น้องท่านใด ที่เขามารับชมแล้วก็ฝากด้วยครับด้วยฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกด Subscribe ให้ทางช่องกุ้งเจริญทรัพย์วัวงามอีสานใต้นี่นะครับเด้อ เพื่อสิเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปมาให้พี่น้องได้ชมกันทุกมื้อนะครับเนาะหาวัวงามๆมาให้พี่น้องได้จับได้จองกัน มื้อนี้ก็เช่นเคยแหล้วครับ สิพาพี่พาน้อง มาเบิ่งงัวแม่ม่านท้องห้าเดือน CY ศูนย์เก้าหก แดงแดงเข้มเข้ม เครื่องบดโบดเด้อครับเด้อ แม่นี่เขาเคยเปิดไว้แล้วล่ะ เฮาสิมา มาเปิด โดย คืนกำไรให้ลูกค้าเนาะเปิดราคาพิเศษครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแม่ท้อง CY ศูนย์เก้าหก ความสูงร้อยหกสิบนิสัยคุ้นๆเชื่องเชื่องเด้อครับเด้อ พี่น้องท่านใด อยากได้ไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ โทรศูนย์หกสอง สองหกแปด ศูนย์ศูนย์สามเก้าเด้อครับเด้อ ช่วงนี้แดดบดครับ ปกตินี่แดงแห้งเลยนี่ นี่ขนาดแดดบดก็ยัง แดงจนดำ แดงเข้มแดงเม็ดบักขามเลยครับเด้องัวตัวนี้เครื่องโบดหนาคม หน้าคมคมอ่ะสวัสดีครับน้องละหลง
สวัสดีค่ะ
คุณเชื่องวะครับ
คุ้นเชื่อง
แม่อะไรนะครับตั้งชื่อให้ไหมหรอวะ
แม่หยดน้ำ
แม่หยดน้ำ โอ้ แม่หยดน้ำด้วยครับเด้อ น้องหลาเพิ่นตั้งชื่อให้แม่หยดน้ำ ชื่อนี่ ซื้อมวนแท้ โอ้อีนางแม่หยดน้ำนะครับเด้อ เฮาสิมาไล่เบิ่งครับคุณสมบัติคุณสมบัติของแม่หยดน้ำคือหนึ่ง อันดับแรกเลยครับผ่านการเป็น lumpy skin lumpy skin เรียบร้อย พี่น้อง นี่เบิ่งเดี๋ยวพี่น้องความแดงเพิ่นแดดออกไปแล้ว แดงจนแสบตาแดงเข้มแดงดีแดงเดือดครับ ผ่านการเป็น lumpy มาแล้วเด้อครับเด้อเหลือแต่ร่องรอยเด้อครับเด้อนี่ สำหรับพี่น้องท่านใด ที่ยังไม่เคยเห็น lumpy นี่ครับนี่ผ่านการเป็น lumpy เรียบร้อย ข้อดีของเพิ่นคือ เพิ่นที่ได้สร้างภูมิต้านทานภูมิคุ้มกันขึ้นมาเอง โดยบ่ บ่บ่บ่ติดอีกนะครับเนาะ ในระยะเวลาหนึ่งปี ถ้าปีหน้าเราก็ฉีดวัคซีนใหม่ครับ วันนี้ เรื่องคุณสมบัติข้ออื่นเพิ่นบัดนี้เพิ่นเป็นงัวโครงสร้างใหญ่ วัวโครงสร้างใหญ่เครื่องโบด แข้งขาใหญ่ๆความสูงร้อยหกสิบเป็นงัวปากใหญ่กินเก่งนะครับเด้อพี่น้อง ที่สำคัญผสม CY ศูนย์ เก้า หก ลูกตัวที่สองในท้อง พี่น้องท่านใดอยากได้ไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เนาะครับเนาะสูงสูงใหญ่ๆแบบซี่กะ โทรหาเฮาครับเบอร์โทรศูนย์ หก สอง สอง หก แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม เก้านะครับเนาะ นี่ครับ ความใหญ่ความสูงเพิ่น เขามาเกาเงิงล่ะ โอ้เขาถ่า สุดยอดแม่พันธุ์อีกหนึ่งตัวเนาะครับเนาะสำหรับพี่น้องท่านใดเข้ามาแล้วนะครับเนาะทบทวนกันอีกเทื่อเด้อครับเด้อ แม่หยดน้ำท้อง CY ศูนย์ เก้า หก ห้าเดือนความสูงร้อยหกสิบลูกตัวที่สองในในท้อง แดงแดงหนาหนาเลิกเลิก งามคักงามแน่เนาะครับเนาะ มันสีแดง แดงเข้มน้ำไต้กระลายเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับลักษณะงัว เครื่องบดโบดนี่ครับคลิปหูดำ คอแข้งข้อขานี่ครับเบิ่ง ใส่ถุงเท้าดำขึ้นมาหอดจำขาเลยครับนี่ เล็บเล็บงามเลยพี่น้องเด้อนี่ งัวเล็บงามตรงกันซี่ครับเล็บจักจะห่างๆ ทั้งสองข้างเลยครับเนาะนี่ นมดีสีเต้าเด้อครับเด้อนมบ่ใหญ่นมดีสีเต้า ที่สำคัญนิสัยคุ้นเชื่อง สำหรับพี่น้องท่านใดได้ไปกะ สบายใจเนาะครับเนาะนิสัยคุ้นเชื่องกะสิเขาได้จับได้ เป็นนิสัยอันดับแรกเป็นเบสิกแรกของการเลือกซื้องัวของผมคือ นิสัยต้องคุ้นเชื่องเนาะครับเนาะ เพราะว่าผู้ทั้งหลังผู้ไปต่อก็สิได้จับได้บายได้ ผู้อยู่เฮือนก็สิได้เลี้ยงได้ แม่เฒ่าพ่อเฒ่าลูกเมียได้จับได้บายได้นำกันเนาะครับเนาะ เวลาลูกออกออกลูกก็สิได้เบิ่งง่ายบายง่าย นี่คือคุณสมบัติพิเศษที่ต้องมีครับในงัวคุ้นเชื่องจับได้บายได้นะครับเนาะ งัวตัวนี้ วันนี้มาเบิ่งหลัง เดี๋ยวยื้อเอาน้องละ ขวัญจับงาม หลังแตะขวัญจับงามเนาะครับเนาะเป็นงัวดูกใหญ่เด้อครับเด้อ หน้าตาคมๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับพี่น้องท่านใด อยากได้ วัวลูกผสมเกรด ให้ลูกงามๆต้องตัวนี้เลยครับ โครงสร้างใหญ่แดงเข้มแดงดีแดงเดือดครับ ราคาเฮากะเปิดอยู่ขายเลยครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นอีสานส่งฟรีเด้อครับเด้อ เบอร์โทรศูนย์หกสอง สองหกแปด ศูนย์ศูนย์สามเก้า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นอีสานส่งฟรีครับสำหรับพี่น้องท่านใดอยากได้ไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ หรือสิมาเบิงตัวจริงก็ได้ครับ ที่บ้านหนองคำตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเนาะครับเนาะ มาเบิงตัวจริงก็สิได้มาเลือกหลายตนหลายโตในคอกในฟาร์มเนาะครับเนาะ จัดขาก็ได้อยู่ตัวนี้
หันหน้าไปพู้นแหน่
ให้พี่โลก
หันหน้าเข้าคอกมันร้อน
<laughs> อยากเข้าคอกแล้วนั่นล่ะ
เอาตังค์ให้เด้
แต่ครั้งนี้มันอยากย้อนแสงเนี่ยเนาะ แต่กับเบิ้งเอาพี่น้องแม่งใดมันก็ใหญ่มันก็ยากมันก็แดงงามคือเก่านะครับ ผิดที่แต่มีแต่ร่องรอยการผ่านเป็น lumpy skin เนาะครับเนาะ ตัวนี้กะเดี๋ยวมันก็ขนหุ่มเบิดแล้วครับ เอาเด้อครับเด้อพี่น้อง ทบทวนกันอีกครั้งครับแม่ท้องห้าเดือน CY ศูนย์เก้าหกลูกตัวที่สองในท้องความสูงร้อยหกสิบ รับประกันตำหนิรับประกันท้องเนาะครับเนาะ ราคาขายหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเนาะครับเนาะ เบอร์โทรศูนย์หกสอง สองหกแปด ศูนย์ศูนย์สามเก้าหรือสิมาเบิ่งตัวจริงก็ได้ครับที่บ้านหนองคำตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษด้วยครับเด้อ ฝากพี่ฝากน้องน้ำด้วยครับเด้อช่องกุ้งเจริญทรัพย์วัวงามอีสานใต้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปนะครับเนาะ นี่ครับแม่หยดนำจับได้บายได้รูปได้เบิดครับพี่น้อง ขอให้แต่ว่า คุ้นเชื่องครับ จับได้รูปได้บายได้ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ กะบ่มีหยังหลายครับก็ขอจากไปด้วยคำว่าสวัสดีครับ